สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับการให้แนวทางหวยฮานอยนะครับ ประจำวันอังคารที่ 12 นะครับธันวาคม 2566 นะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราคัดมาให้เรียบร้อยนะครับ สายวิ่งสายรูด คู่เจาะก็จับให้เช่นเคยนะครับ กับหวยฮานอยนะครับ ฮานอยนะครับใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจ บวกฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยปกตินะครับ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยนะครับ คัดมาให้เช่นเคยนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับสำหรับหวยฮานอยประจำวันอังคารนะครับ อังคารที่ 12 นะครับ เดือนธันวาคม 2566 นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ คัดมาให้เช่นเคยนะครับหวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูดที่ 4 นะครับ แล้วก็ 0 นะครับสำหรับหวยฮานอย ประจำวันอังคารที่ 12 ธันวาคมครับ คู่เจาะก็จับให้นะครับหลัก 4 ให้ที่ 04 นะครับ 44 แล้วก็ 94 นะครับ ส่วนที่หลักศูนย์นะครับ จับคู่ให้ที่ 01 นะครับ 03 แล้วก็ 09 นะครับ นี่คือหวยฮานอยนะครับ ประจำวันอังคารที่ 12 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ ใช้ได้ทั้ง 4 ฮานอยครับ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และก็ฮานอย VIP นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูดไปที่ 4 นะครับ แล้วก็ 0 ครับ คู่เจาะก็จับให้ที่ 04 44 94 นะครับ แล้วก็ 01 03 09 นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคอหวยฮานอยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันครับ เฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ